ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ มาที่ขึ้นตะมือคืนนี้เมื่อราคาเมื่อยค้าดีใจอยู่ <laughs> ค้าดีใจอยู่ก็เลยบ่ได้ขึ้น ก็เลยจะมาขึ้นให้มื้อนี้ค่ะว่าชุดใดที่เขาเข้าค่ะท่านผู้ชม
บรรยากาศหลังหวยออกครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
แม่น
ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจท่านทีมงานนะครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
สำนักใดเขาแน่หมู่บ้านนี่พี่น้อง FC ทุกท่านจะเรียกว่าท่านร่วมให้พี่น้องทั้งฟ้าทั้งฝนพี่น้องหมู่บ้านนี่
ก็คืออันนี้ก็คือของแอดเองค่ะคือของเจ๊เยี่ยงค่ะท่านผู้ชมกับเจ๊เยี่ยงที่เขาเฮ็ดมาค่ะที่เขาลงแล้วก็ให้เบิ่งค่ะเพราะว่าเขาลงให้เบิ่งเขาจะค่อยกล้าออกมาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
อ่า อืม
ตอนงวดไปเขาก็ปล่อยไปที่ล่างคงที่
อ่า
ล่างคงที่อยู่ที่4689ค่ะ
อืม
4689แอดก็ย้ำเสมอว่า4มันบ่มาจักเที่ยค่ะท่านผู้ชมมาคือเก่าค่ะ4ออก42เลยค่ะท่านผู้ชมก็มาที่ 4ค่ะ
มันมา มันมาจะเสียหลายมันลอยออกมาพี่น้อง
แมน แอดก็ย้ำไปเลยค่ะว่าขึ้นให้เบิ่งแหนมเบิ่ง4 4บ่มาจักเที่ยดันมาค่ะท่านผู้ชมมาได้ที่42ค่ะท่านผู้ชม ล่างคงที่ก็คือเข้าค่ะ
อ่า
ล่างคงที่ก็คือเข้าค่ะ ส่วนเด่นล่างของเขาค่ะท่านผู้ชมเด่นล่างของเจ๊ยังกับมาอยู่ที่4 5 6คือล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
อ่า
กลับมาที่4 5 6 4 5 6ก็เข้าตัวใดแอดเข้าที่4มันบอก
อ่า
เข้าที่4ค่ะคือ42ค่ะ
เป็นล่างครับพี่น้อง FC
อีกวันสองวันเดี๋ยวแอดก็จะปล่อยต่อไปค่ะท่านผู้ชมก็จะปล่อยต่อค่ะ สำหรับ ดับล่าง แอดลงระดับล่างบนแอดบลงนะคะว่าหันงวดที่ผ่านมาเนี่ย คือมันเป็นหวยสัญจรบ่อยากเอาไปให้ ท่านผู้ชม ใจฟอค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
มันสัญจรนะ
มันเป็นสัญจรแอดก็เลยบ่ลงแอดก็เลยลงตั้งแต่ล่างอย่างเดียวดับล่างอย่างเดียวค่ะคือดับไปที่6กับ0ค่ะ ดับไปที่6กับ0ก็ หวยก็ออกที่42เนาะ
อ่า
ก็ผ่านค่ะท่านผู้ชมผ่านสำหรับ หวยดับค่ะ หวยดับล่าง ส่วน
หลายสำนักพี่น้อง FC ทุกท่านบ่เข้าได้บ้าง
เด่นบนล่างค่ะ เด่นบนล่างของแอดค่ะท่านผู้ชม เด่นบนล่างไปที่9กับ6ค่ะ ไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งล่าง ก็คือเข้าที่บนค่ะคือ9อันนี้ไปได้ทั้งบนได้ทั้งล่างอันนี้ก็คือเข้าสูตรที่เข้าค่ะ
อ่า
ให้มาเบิ่งเฉพาะสูตรที่เข้าค่ะท่านผู้ชม สูตรที่บ่เข้าก็คือล่าง แต่ว่าเด่นล่างเด่นหลังจับล่างเนี่ยถือเบิดค่ะแต่ว่าตัวที่เขาไปจับบ่ถือค่ะ
อืม
คือจับตัวไปที่บ่ถือเอาไปแค่4ตัวเดียวค่ะ ส่วนที่เข้าคืออาจารย์ชายแดนค่ะ อาจารย์ชายแดนนี่แอดก็บอกเสมอว่าหาตัวเสียบค่ะท่านผู้ชม
อ่า
อาจารย์ชายแดนค่ะส่วนมากแล้วเราจะมาคู่โต
อ่า
ดหน้าค่ะ ของเรามาที่62 63 68เราให้เน้นไปที่63 68กลับหัวให้พร้อมเรียบร้อยค่ะคือ92แล้วก็93แล้วก็98ก็เข้าที่93ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะชุดนี้ค่ะ
อาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
อาจารย์ชายแดน แดง ของเราเข้าดีเสมอเลยค่ะเลขวิ่งของเราก็คือ6กับ9ค่ะ ก็เข้าที่9
อาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะเลขวิ่งแล้วก็หลายตัวหรอกค่ะนอกจากว่าที่มันจะเป็น9กับ6เพราะนั้นประมาณจะมี2แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวค่ะ สำหรับอาจารย์ชายแดน ท่านไหนที่ชอบ เลขวิ่งของเราค่ะ
บอกกับพี่น้อง FC ทุกท่านมาว่าในตอนขึ้นไลฟ์สดก็บอกอยู่ว่าอะไรอาจารย์ชายแดนส่วนหลายวิ่งจะไม่ค่อยหลุดพี่น้อง FC
แต้มเกินเนาะ วิ่งจะบ่หลุดค่ะ
วิ่งจะบ่หลุดเลย
นอกจากว่าที่มันต้องเป็น9กับ6เพราะนั้นเราจะมีแค่ตัวเดียว
อืม
ถ้าเป็น6เราจะให้ขึ้นให้เป็น9น้ำค่ะถ้าเป็น9เราจะให้ขึ้นที่6น้ำสำหรับอาจารย์ชายแดนเนาะ
อืม
สำหรับของแอดค่ะ ของแอด คือเขาปล่อยไปงวดแรกเขาปล่อยไปตอนงวดเนาะ
อืม
บนวิ่งไปที่6กันที่9
อืม
พอที่ปล่อยไปแล้วนะค่ะน้ำปล่อยไปยามมื้อแลง กลางคืนอาจารย์แหล่แล้วก็ฝันเลยค่ะท่านผู้ชม ฝันมาจังไหนบ่ ฝันว่าเพิ่นแห่สร้างเข้ามาจากเพิ่นที่สร้างแห่ขบวนเข้ามาในบ้านเขา
อ่า
ก็เลยมาวิเคราะห์กันว่าเขาปล่อยไปเน้นที่6ไปนะว่าแม่นมันจะต้องไปเน้นที่9เพราะว่าเพิ่นเอาสร้างมาเปลี่ยนให้เป็นเลข6ค่ะ
อืม
แอดกลับมาเปลี่ยนโค้งสุดท้ายก็คือเปลี่ยนจาก6มาเป็น9
อ่า
เปลี่ยนจาก6มาเป็น9เป็น92 93แล้วก็95ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเขาไปเน้นที่95แต่ว่า93บ่เน้น
อ่า
แต่ว่าก็เข้าเหมือนเดิมค่ะ สำหรับ
จับคู่
คู่โต๊ดมาใน95เข้าไปเข้าที่คู่โต๊ดค่ะท่านผู้ชม
อืม
593เนาะมันออกแต่ว่า
อ่า
95เนี่ยไปอยู่ที่คู่หน้าค่ะคือเป็นเข้าทั้งคู่โต๊ดเข้าทั้ง ตัวเต็งค่ะท่านผู้ชม
อ่า
สำหรับ
<coughs>
ของแอดค่ะคือเจ๊ยังค่ะ
อ่า
ส่วนคนป่านอาจารย์แรกค่ะเด่นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ลงย่ำแล้วย่ำอีกค่ะคือไฟใหม่รถ
อ่า
ไฟใหม่รถ3697ค่ะ3697
ตัดเรียนเอา
แอดกระตัดให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่าน
นี่ค่ะ ตัดให้เรียบร้อยคือไฟใหม่รถอาจารย์แหล่ค่ะ
ทะเบียน3697ตัดออกมา 436 39 79 69 79เท่านั้นพี่น้อง FC ทุกท่าน
3697 แม่ ค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ถือนำความฝันว่าคือเพิ่นจับเอาแต่หลักเก้า
อ่า
เพิ่นบ่จับเอาหลักหกบ่จับเอาหลักเจ็ดคือจับเอาไปเก้าคือ93
อ่า
96 97เพิ่นซื้อแค่นี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าแอดก็ช่วยลงให้เบิ่งทุกๆตัว
อ่า
ชอบตัวไหนก็หยิบจับได้ค่ะ
อืม
ไปรัฐบาลบ่ไปอสค่ะวันนี้
วันนี้ไปรัฐบาล
ไปรัฐบาลบ่ไปอส
ส่วนหลายจะไปธนาคารก่อน
แม่นส่วนหลายก็จะไปธนาคารก่อน
เกือบ50%
แม่น
จังกลับมาหารัฐบาล
แม่นมันอยู่ที่ดวงคนอีหลีนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ดวงค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าออก97เนี่ยไม่แอดนี่มันสิหอได้อยู่บ่
เออ
มันน่ะมาออกตัวกันคือ
39 93
9339นี่
<coughs>
แอดก็บ่มักปานใดแต่ว่าก็ซื้อไว้ค่ะแต่ว่าก็จัดไว้
อืม
ถ้าออก97ไว้หอได้เลยค่ะท่านผู้ชม
มาได้เลย
อันนี้เราหอบ่ได้ <laughs> สำหรับวิ่งบนค่ะวิ่งบนของเขาวิ่งมาตองวัดเลยค่ะท่านผู้ชม
วิ่งไม่พลาด
วิ่งบ่พลาดจักแค่ของเขาค่ะคือวิ่งบนไปที่6กับ9 9กับ 6ก็มาที่9ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ท่าน
รูปแบบแนวทาง ส่วนถ้าจะปล่อยก็จะเป็นพรุ่งนี้เนาะเริ่มพรุ่งนี้เนาะ เป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้แหละค่ะถ้าพรุ่งนี้บ่ว่างก็จะเป็นมะรืนนี้ก็จะปล่อยบนต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชม ปล่อยบนต่องวดเลยค่ะ ท่านใดที่ จะรู้เลขวิ่งเลขหยังที่เอาไปเทียบชน กดรอไว้ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะมาลงให้ถ้าว่าเป็นพรุ่งนี้ก็จะเป็นมะรืนนี้ค่ะ
กดติดตามรอไว้
กดติดตามรอไว้ค่ะสำหรับสายวิ่งบน เลขวิ่งของแอดเนี่ยบ่หลุดจากเทียบด้วยกันค่ะ เอาไปเทียบชนได้ค่ะ ท่านใดชื่นชอบท่านใดบ่ชื่นชอบก็จังมากันใหม่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเวลา
แม่น
อีกหลายมืออยู่กับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่งหวยออกเมื่อวานนี้
หลายมืออยู่ค่ะ แม่นว่ามันจะต่ำ เขาก็ยังคันละเฮ็ดได้ค่ะถ้าเฮ็ดออกมาแล้วไปต่ำ9ต่ำ6คือดังคือเก่านี่ เขาก็จะได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ
จะได้หาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้รอนะพี่น้อง FC
แม่น แม่นค่ะ เพราะว่าแอดก็ยังทันได้จับสูตรเฮ็ดออกแอดพาไปเก็บเห็ดค่ะ
สัญจรอีหลีพี่น้องสัญจรหงายตึมกันหลายสำนักเลยพี่น้อง FC
สัญจรภาคสัญจรแน่
ออกแบบแปลกๆเนาะ
แม่นแต่ว่าที่เขาเต็มๆก็คือคนนอนนาเนาะ
แม่น
คนนอนนาค่ะท่านผู้ชม เราบ่มีเงินซื้อหรอกค่ะเราบ่มีเงินซื้อก็จะอาศัย FC ท่านใดที่มักนำเรา
เออ
ซื้อไปแล้วอยากให้ค่ากับข้าวกับน้ำเราก็โอนไปให้เราได้ค่ะ
เออ
คือ
เอาไงแล้ว
เลขเป็นเลขดีนะค่ะ
อยู่ในบ้านเราก็อาศัยนั่นนี่แหละพี่น้อง FC ถามว่าถ้าบอกแม่นทำไมไม่ซื้อเอาเองทุนทรัพย์คนเฮามันต่างกันพี่น้อง FC
แม่น แม่นค่ะคือเราบ่มีเงิน
แม่น
เราอยู่กับพอเราเฒ่าๆนะคะท่านผู้ชม
เออ
คือบ่มีเงิน
เออ
ตัวเองก็เลี้ยงตัวเองวันๆเฮ็ดงานก่อสร้างไปวันๆค่ะ
เออแต่ว่าแม่น
เพิ่นก็นอนอยู่นาค่ะ
เอาง่ายๆว่า 3งวด4งวดแล้วเด้
ค่ะ
งวดก่อน960มา 90คนเบิดบ้านถือน้ำเล่าก็มีพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่าน
อันนี้ของเราบ่หามาเบิ่งให้เบิ่งเราดู
นี่ของเราพี่น้อง FC แอดจะย้ำอยู่ได้พี่น้อง FC ทุกท่านว่าแนวทางของเรามันจะมีแค่2ตัวเท่านั้น
ค่ะ
นะพี่น้อง FC ทุกท่าน
เพราะว่าผีนี่เพิ่นสิมักหลอกเอาไว้ว่าตัวแม่นตัวบ่แม่นค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
เราถือ
นี่คนนอนนา
เรากำเลข3993ไว้พี่น้องในมือ
ค่ะ
ในความฝันเด้
ค่ะ
แล้วกำเลข9339ไว้
แม่น
ผีบอกว่ามันบ่ถือดอก39แต่ว่ามันสิถ้าออก49 คล้ายๆว่า
แม่น เพิ่นสิลวง
เลข2 ตัวเท่านั้นพี่น้อง FC ถ้าเป็นผู้อื่นนี่เขาก็ซื้อ2ตัวเท่านั้น
แม่น แม่นเพราะว่าเพิ่นสิผีน่ะเพิ่นสิลวงไว้ค่ะสิลวงไว้เฮาตัวหนึงค่ะ คือ เจ้าของผู้คนฝันนี่เพิ่นสิไปซื้อเลข93
เออ
เพิ่นกำไว้เรียบร้อยแล้วเพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นกำไว้ในมือแล้วคือ 93ผีก็เลยบอกเพิ่นว่า93น่ะมันบ่ถูก
เออ เอาไงพี่น้อง
ตัวสิถูกคือ94แบบนี้ค่ะ
สำหรับแนวทางคนนอนหน้าแอดจะบอกไว้แค่อย่างหนึ่งพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่ผ่านมาผีมาให้09เด้
แม่น
เรา ต้องไปกลับจังซี่นะพี่น้องซื้อ09ต้องซื้อ90นำ
แม่นศูนย์
แล้วก็ซื้อว่าเพิ่นให้มา39พี่น้องขึ้นลงเอา29 39 49เท่านั้นพี่น้อง FC แนวทางของเพิ่น
ค่ะ
ส่วนหลายจะตัวเดียวโกโหลเลย
แม่น
นั่นบ่ใจอ่ะ
คืองวดนี้ไทบ้านเขาถึกหลายเลยค่ะ
เออ
เพิ่นก็ไปให้เราผู้ละ100 200ผู้ละ50
เออ
บาทค่ะ
เออ
เอาไปให้ผู้เราฝันน่ะสำหรับคนในบ้านของเราค่ะ
เออ
แต่ว่าลงคลิปเนี่ยเขาหัวตอนเราลงงวดแรกแอดก็เข้าใจว่ามันเป็นงวดแรก
แม่น คนเบิ่งหลายพี่น้อง
แต่ว่าคนแคปหน้าจอมาให้แอดเบิ่งหลายเลยค่ะนะท่านผู้ชม
คนเบิ่งหลายหลาย
แคปหน้าจอมาให้แอดเลยว่า แคปไว้แล้วลืมไม่ได้ซื้อธรรมดาแล้วมันก็บ่แม่นเลขดังเนาะค่ะเนาะ
เออ
ถ้าเป็นเลขดังคนจะมักทันทีเลยค่ะ อันนี้คือบ่เป็นเลขดัง
สำหรับท่านใดเข้ามาใหม่นะกดติดตามรอไว้พี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านแอดจะไปตามให้ เพราะว่าเอาง่ายๆว่า
คือ
แม่นไปนี่คือเป็นหยังคือบ่ซื้อเองทุนทรัพย์คนเรามันต่างกันครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะแม่น
FC เนาะท่านใดมีแรงทุนทรัพย์ก็
คือ
ซื้อเอาจังซี่นะ
ดวงเรากำลังเปิดแต่ว่าเราบ่มีเงินทุนทรัพย์ที่ไปซื้อค่ะท่านผู้ชม
เออ
ดวงเรากำลังเปิด
เอาอีก2 วัน 3 วันเดี๋ยวจะตามให้ครับพี่น้อง
แม่น
FC เพราะว่าเอาง่ายๆแนวทางของเพิ่นมันเริ่มตั้งแต่ตองวดเลย
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็บอกอยู่ในคลิปอยู่ว่า เริ่มแต่ตองวดเลยบ่เกิน3มื้อ4มื้อนี่มาแล้วจังซี่นะ
ค่ะ
ผู้มันอยู่หน้าเพิ่นพี่น้อง
แม่น
ของแท้เด้
เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่นาค่ะท่านผู้ชม นอนอยู่นา เมื่อวานนี่ก็ไปตามอยู่ค่ะ แต่ว่าเราบ่อยู่เราไปเฮ็ดงานยังทันละมา
เออมาไหนมาเนาะ
แม่นก็เลยบ่ได้กันเว้ากันค่ะ
เอาพี่น้องกดติดตามรอไว้ครับสำหรับคนนอนหน้ากระแสเดินดีพี่น้อง
แม่น
FC ทุกท่านคนติดตามหลายคนเบิ่งหลาย อ่ะมื้อวันนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางเจ๊เอียงแล้วก็ทีมงานน้ำแนวพี่น้อง FC ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีมากครับ
ค่ะ ทีมงานค่ะ ทุกไลค์มีความหมายสำหรับแอดนะคะ ค่ะ ค่ะ